สวัสดีจ้า ป้าแอ๋วจ้า บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้าพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วจ้า ทั้งพี่น้องบ้านเฮา แล้วก็พี่น้องทั้ง สปป.ลาวเนาะจ้า ที่ติดตามเบิ่งคลิปนำกันมาตลอด คลิปนี้สิมาเว้าสู่ฟังในเรื่องการเลี้ยงหมูจั่งใดเนาะจ้า จั่งสิได้เงินแสนเนาะจ้า สำหรับพี่น้องผู้กำลังคิดอยากสิเลี้ยงหมู หรือว่าพี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่เนาะจ้า เพื่อสิได้เป็นแนวทาง อยากนำไปเฮ็ดไปใช้เนาะจ้าพี่น้อง การได้เงินแสนก็สิใช้ระยะเวลาบ่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับต้นทุนของแต่ละคนเนาะจ้าพี่น้อง ก่อนสิเว้าสิคุยกันเรื่องการเลี้ยงหมูเนาะจ้า ก็อยากบอกพี่น้องว่าอย่าลืมกดติดตามช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเด้อจ้า เฮาสิได้เบิ่งคลิปวิดีโอใหม่ๆนำกันไปตลอดเนาะจ้า คันพี่น้องสนใจในการเลี้ยงหมูป่าลูกผสม หรือว่าหมูดำพื้นบ้าน หรือว่าหมูป่าสายพันธุ์แท้เนาะจ้า เพราะว่าวิธีการเลี้ยงก็เลี้ยงคล้ายๆกันเนาะจ้า ก็ขอให้เบิ่งคลิปป้าแอ๋วนี่เว้าคุยกันให้มันจบคลิปเนาะจ้า เพื่อว่าอยากเอานำไปเฮ็ดไปใช้ คิดว่าสิมีประโยชน์กับผู้ที่เลี้ยงหมูคือกันเนาะจ้า กับผู้ที่กำลังคิดว่าอยากจะประกอบอาชีพเลี้ยงหมู หรือว่าผู้กำลังเริ่มต้นเลี้ยงหมูใหม่เนาะจ้า การประกอบอาชีพหยังเนาะจ้าพี่น้องที่เกี่ยวกับค้าขาย สิ่งที่เฮาต้องคิดต้องเบิ่งก็คือทำเลเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็สิ่งแวดล้อม แล้วก็ตลาดเนาะจ้า ที่สิมารองรับสินค้าที่เฮาสิขาย การเลี้ยงหมูก็คือกันเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็ต้องเบิ่งทำเล ที่ที่เฮาสิเฮ็ดการเลี้ยงหมูเปิดฟาร์มจั่งซี้เนาะจ้า ตลาดการซื้อขายหมูดีบ่ ละแถวละแวกหมู่บ้านเฮานี่ นิยมซื้อหมูสายพันธุ์ที่เฮาเลี้ยงบ่เนาะจ้า ก่อนที่เฮาสิลงทุนซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมูไปเลี้ยงเนาะจ้า การที่สิซื้อหมูมาเลี้ยงเนาะจ้า เฮาต้องซื้อมาเลี้ยงเพราะว่าใจเฮาอยากเลี้ยงเนาะจ้า บ่แม่นว่าซื้อมาเลี้ยงตามกระแสที่เขาว่าเลี้ยงหมูแล้วมีรายได้ดี เฮาต้องซื้อมาเลี้ยงเพราะว่าใจเฮาอยากเลี้ยง แล้วเฮาก็ต้องมีใจฮักในหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เฮาเอาเขามาเลี้ยงเนาะจ้า ซื้อมาเลี้ยงแล้วนี่ เฮาต้องดูแลเขาอย่างดีเนาะจ้า เพราะว่าเขานี่สิเป็นตัวผลิตลูกหมู แล้วก็สร้างรายได้ให้เฮาเนาะจ้า เฮาต้องดูแลเขาอย่างดี เลี้ยงเอาใจใส่เขาอย่างดีเนาะจ้า จั่งสิได้ผลผลิตที่ดีให้กับเฮา แล้วก็สร้างกำไรสร้างรายได้ให้เฮาเนาะจ้า บัดนี้มาเว้าถึงการเลี้ยงหมูให้ได้เงินแสนเนาะจ้ะ ได้กำไรเนาะจ้ะ การเลี้ยงหมูสิได้เงินแสนนี่ มันขึ้นอยู่กับต้นทุนของแต่ละคนเนาะจ้ะ การสร้างรายได้นี่ก็สิบ่ได้เท่ากันเนาะจ้ะ เวลานั่นนะ สำหรับผู้ที่มีทุนหลายแหน่ ก็สิสร้างรายได้ได้เร็วเนาะจ้ะ 1 ปีนี่อาจจะได้เงินแสนแล้วจ้ะ แต่ว่าสำหรับผู้มีทุนน้อยนี่ก็อาจจะใช้เวลา 2 ถึง 3 ปีเนาะจ้ะ จั่งสิได้เงินเป็นแสน บัดนี้สิมาเว้าถึงผู้ที่มีเงินทุนหลายก่อนเนาะจ้ะ ว่าสิลงทุนจั่งใดจั่งสิได้รายได้เป็นแสนจากหมูที่เราเลี้ยงเนาะจ้ะ ก่อนสิเว้าถึงขั้นตอนการเลี้ยงเนาะจ้ะ ก็อยากเว้าให้พี่น้องฟังก่อนว่าในเรื่องรายได้ที่เราสิได้เป็นหลักแสนนี่เนาะจ้ะพี่น้อง ในความเป็นจริงแล้ว การสิมีรายได้มันก็ต้องมีการลงทุนเนาะจ้ะ เลี้ยงหมูก็คือกัน ในรายได้ที่เป็นหลักแสนนี่ เราก็ต้องมีการลงทุนก่อน ก่อนที่เราสิได้เงินเป็นแสนเนาะจ้ะ การเลี้ยงหมูนี่มันก็จะมีค่าอาหาร ค่ารำ ค่าอาหารเม็ด ค่ายารักษาโรคเนาะจ้ะ มันก็ต้องมีรายจ่าย แต่ว่าการเลี้ยงหมูแม่นสิมีรายจ่ายเนาะจ้ะ แต่ว่าการเลี้ยงหมูก็สร้างกำไรให้คนเลี้ยงหมูมีรายได้ดีจ้ะ แต่ว่าสิได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของคนเลี้ยงหมูแต่ละคนแต่ละฟาร์มเนาะจ้ะ เว้าถึงพี่น้องผู้มีเงินทุนหลายเนาะจ้ะ สิเริ่มต้นเลี้ยงหมูจั่งใดจั่งสิสร้างรายได้เป็นแสนภายในเวลา 1 ปีเนาะจ้ะ การเริ่มต้นเลี้ยงหมูสำหรับผู้มีทุนหลายเนาะจ้ะ ก็คือการไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นพร้อมผสมพันธุ์ หมายถึงว่าแม่พันธุ์อายุ 7 เดือน พ่อพันธุ์อายุ 7 เดือน พร้อมผสมพันธุ์เนาะจ้ะพี่น้อง เริ่มต้นก็คือซื้อแม่พันธุ์ 10 โตจ้ะ แล้วก็ซื้อพ่อพันธุ์สองโตจ้ะ เพราะว่าหมูพ่อพันธุ์หนึ่งโตนี่สิผสมแม่พันธุ์ได้ห้าโตเนาะจ้ะ ในการมาผสมพันธุ์ แล้วก็พอเราซื้อลงคอกแล้วนี่ เราก็สิใช้ระยะเวลาอยู่ช่วงแม่หมูผสมพันธุ์ติดนี่ ก็กับระยะตั้งท้องนี่ก็ประมาณ 4 เดือนเนาะจ้ะ 4 เดือนนี่ แม่หมูที่เราผสมพันธุ์ติดแล้วนี่ เพิ่นก็จะคลอดลูกออกมาให้เราเนาะจ้ะ ลูกหมูน้อยนะ แม่หมูสาวนี่ ถ้าท้องแรกนี่เนาะจ้ะ เราก็เอาคร่าวๆนี่ แม่ละแปดโตเนาะจ้ะ หกโตถึงแปดโตเนาะจ้ะ หรือบางแม่อาจจะให้ลูกถึง 10 โตเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คำนวณเอาว่ามีแม่พันธุ์อยู่ 10 โตนี่ เราสิได้ลูกหมูอยู่ประมาณ เอาตีคร่าวๆเนาะจ้ะพี่น้อง 80 โตเนาะจ้ะ ในรอบหนึ่ง บัดนี้เราก็จะรอลูกหมูหย่านมเนาะจ้ะ ระยะลูกหมูหย่านมก็ประมาณ 1 เดือนกว่าๆเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็หย่านม ถ้าพี่น้องขายลูกหมูรุ่นหย่านมเนาะจ้ะ ก็จะได้อยู่ในราคาตัวละ 700 เนาะจ้ะ มาตรฐานคืออยู่บ้านสวนฟาร์มหมูนี่ขายตัวละ 700 จ้ะ ลูกหมูหย่านม ก็จะมีรายได้จากลูกหมู 80 ตัวนี่ พี่น้องก็ลองคูณเบิ่ง 56,000 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ถ้าพี่น้องนั่นเลี้ยงไปอีกเนาะจ้ะ ให้ลูกหมูนั่นอายุได้ 2 เดือนกว่าๆนี่ ก็จะเพิ่มราคาลูกหมูขึ้นไปอีกเนาะจ้ะ เป็นตัวละ 1,000 บาท ทีนี้ราคาลูกหมูมันก็จะได้เพิ่มมาอีกเนาะจ้ะพี่น้อง 80 ตัวนี่ตัวละ 1,000 บาทก็ 80,000 บาทเนาะจ้ะ อันนี้คือรายได้เนาะจ้ะ เว้าให้พี่น้องฟังคร่าวๆ ก็สิใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ 6 เดือนกว่าๆเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือรายได้รอบแรก บัดนี้หลังจากที่ลูกเพิ่นหย่านมแล้วเนาะจ้ะ ให้แม่หมูเพิ่นพักท้องแหน่ เฮาก็ปล่อยเพิ่นผสมใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าแม่หมูนี่เฮาจะให้เพิ่นท้องปีละสองเทื่อเนาะจ้ะพี่น้อง บาดนี้รายได้ของเฮาก็สิได้ปีหนึ่งเป็นสองเทื่อเนาะจ้ะ พี่น้องก็ลองคูณเบิ่ง มันก็ตกปีละแสนกว่าบาทอยู่เนาะจ้ะ อันนี้คือรายได้ ในส่วนรายจ่ายการลงทุนเนาะจ้ะ ช่วงระยะเฮาเลี้ยงหมูนี่ ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูเนาะจ้ะ ว่าสิบริหารจัดการจั่งใดให้เฮาลดต้นทุน บัดนี้ราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะจ้ะ อายุ 7 เดือนนี่ พี่น้องบางคนก็อาจสิบ่ทันจักเนาะจ้ะว่าตลาดเขาเจ้าขายกันราคาจักบาทเนาะจ้ะตัวหนึ่ง คันคืออยู่บ้านสวนฟาร์มหมูนี่เนาะจ้ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ อายุ 7 เดือนนี่ จะขายตัวละ 3,500 ถึง 4,000 เนาะจ้ะ พร้อมผสมพันธุ์เลยเนาะจ้ะ พี่น้องก็คิดพิจารณาเอาว่าควรสิลงทุนเท่าใดเนาะจ้ะ อันนี้คือราคามาตรฐานที่เขาขายกันทั่วๆไปนั่นล่ะจ้ะ บัดนี้เว้าในส่วนของพี่น้องผู้มีทุนน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้มีทุนน้อยก็จะลงทุนในการซื้อลูกหมูรุ่นหย่านมเนาะจ้ะ รุ่นหย่านมอายุเดือนกว่าๆเนาะจ้ะพี่น้อง ตัวละ 700 เนาะจ้ะ เฮาก็ซื้อแม่พันธุ์ 10 โต ซื้อพ่อพันธุ์สองโตเนาะจ้ะพี่น้อง ซื้อไปเลี้ยงเฮาก็ลงทุนบ่หลายเนาะจ้ะ บัดนี้แต่ว่าระยะเวลากว่าสิสร้างรายได้ให้เฮานี่ ก็ต้องใช้เวลาโดนแหน่เนาะจ้ะ ลูกหมูรุ่นหย่านม เฮาก็เลี้ยงเพิ่นไป หลังจากที่ซื้อไปจากผู้ที่ขายให้เฮาเนาะจ้ะ จากคอกเพิ่นไปนี่ อายุได้เดือนกว่าๆ เฮาก็ต้องไปเลี้ยงเพิ่นอีก 6 เดือนเนาะจ้ะพี่น้อง เกือบ 6 เดือนเนาะจ้ะ เฮาจั่งสิผสมพันธุ์ได้ บัดนี้กว่าแม่หมูสิตั้งท้อง กว่าสิคลอดให้เฮาได้อีกหั้นก็ 3 เดือนกว่าๆ เกือบ 4 เดือนเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็มาเลี้ยงลูกหมูรุ่นหย่านมอีก ก็สิใช้ระยะเวลา 1 ปีเนาะจ้ะ ก็สิสร้างรายได้ให้เฮา คือเว้าให้พี่น้องฟังหั้นล่ะ ถ้าขายรุ่นหย่านมนี่ก็จะได้อยู่ประมาณ 50,000 กว่าๆเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเลี้ยงไปอีกจักหน่อยก็เพิ่มราคาขึ้นมาอีกก็สิได้ 7-8 หมื่นเนาะจ้ะ ภายในปีแรกเนาะจ้ะ บาดนี้พู้นปีที่สองพู้นแหละจ้ะพี่น้อง จั่งสิได้เงินแสนบาดนี้ สำหรับผู้มีทุนบ่หลายเนาะจ้ะ หรือว่าพี่น้องผู้มีทุนบ่หลาย ก็ซื้อแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมผสมพันธุ์ก็ได้ แต่ว่าเราบ่ซื้อหลายโตเนาะจ้ะพี่น้อง เลี้ยงไปเรื่อยๆ แล้วก็จั่งค่อยขยาย คือป้าแอ๋วนี่เนาะจ้ะ ทุนบ่หลาย ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาบ่หลายโต แล้วก็ค่อยขยายไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ ของป้าแอ๋วนี่ทุนบ่หลาย เลี้ยงหมูเข้าปีที่สามเนาะจ้ะ จั่งได้เงินแสน เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องผู้คิดอยากสิเลี้ยงหมู หรือพี่น้องเลี้ยงหมูมือใหม่เนาะจ้ะ ให้ฮู้ว่าการเลี้ยงหมูสิได้เงินแสนนั่น ต้องลงทุนจั่งใดเนาะจ้ะ ส่วนในเรื่องวิธีการเลี้ยง การดูแลหมูแต่ละระยะเนาะจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่ตอนผสมพันธุ์ ตั้งท้อง คลอดลูก ลูกหมูแรกเกิด ลูกหมูหย่านมเนาะจ้ะ สูตรอาหาร ทั้งแบบประหยัดต้นทุน ป้าแอ๋วนั่นเฮ็ดคลิปลงไว้ในช่องบ้านสวนฟาร์มหมูหลายคลิปเนาะจ้ะ 90 กว่าคลิป ถ้าพี่น้องสนใจก็เข้าไปเบิ่งในช่องเนาะจ้ะ เบิ่งคลิปวิดีโอย้อนหลังได้จ้ะ วิธีการเลี้ยงหมู สูตรอาหารเนาะจ้ะพี่น้อง การดูแลรักษา ป้องกัน รักษาโรคเนาะจ้ะพี่น้อง เวลาหมูบ่สบาย ตั้งแต่แรกเกิด แล้วก็รุ่นหย่านม ทั้งแม่หมูหลังคลอด แล้วก็วิธีการสังเกตแม่หมูพร้อมผสมพันธุ์เนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่าแม่หมูใกล้คลอดเนาะจ้ะ ป้าแอ๋วเฮ็ดคลิปไว้ สนใจก็เข้าไปเบิ่งจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีข้อสงสัยแนวใด อยากให้ป้าแอ๋วเฮ็ดคลิปแบบใด ทักมาเว้ามาคุยกันเด้อจ้า บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า เฟซบุ๊ก เพจชื่อว่าฟาร์มหมูดำสวนลุงทนจ้า เบอร์โทรศัพท์ 062-198-2425 จ้ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อจ้า ถูกใจคลิปก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ป้าแอ๋วคนทำคลิปจ้า คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าพี่น้อง คลิปหน้าเฮาจั่งพ้อกันใหม่ สิมีเรื่องหยังมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังอีก พ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สำหรับการกดติดตามจ้า สวัสดีค่ะ